ครับก็เป็นคลิปสั้นๆจาก จากผมนะครับ ที่จะบันทึกไว้แล้วก็ทำเป็น YouTube ออกมานะครับ ผมก็อยู่ในสังคมของโลกใบนี้แล้วก็เป็นสังคม ในชาติในประเทศก็คือประเทศไทย ในสังคมของจังหวัดก็คืออยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับในอำเภอก็อยู่อำเภอพระยืน ในตำบลก็ตำบลพระยืนหมู่บ้านก็หมู่บ้านหนองคูนะครับ แล้วก็ <coughs> ในอาชีพก็ปัจจุบันก็ทำอาชีพ เป็น เกษตรกรรม <coughs> ก็ทำนาแล้วก็ศึกษา กับชีวิตไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น นั้นแล้วก็ในอดีตนั้นก็ ออกมาก็เลี้ยงดูจากพ่อแม่นะครับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่แล้วก็ได้รับการศึกษาจากที่รัฐเขา ส่งเสริมและกำหนดให้ศึกษาตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป เจ็ด ในระดับประถมในสมัยนั้น แล้วก็ มัธยมมศหนึ่งมศสามอันนี้เป็นตอนต้น แล้วก็มศสี่มศห้านี่เป็น มัธยมตอนปลายแล้วก็ต่อด้วย ถ้าไปทางสายอาชีพก็จะเป็น วิไลต่างๆโดยในเรื่องของวิไลเกษตรบ้างวิไลช่างกล แต่แต่ ลักษณะ ที่จะไปสู่การประกอบอาชีพนะครับ หรือ หรือก็ไปทางสูงสุดก็คือระดับอุดมศึกษาคือมหาลัยนะครับ เมื่อจบการศึกษาในแต่ละขั้นก็สามารถที่จะเข้าไป สู่การทำงานรับใช้ประเทศชาติในรูปของราชการได้ก็ ในขณะที่รับราชการก็ ทำหน้าที่ บางก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับแต่อาชีพ ที่พ่อแม่เราเลี้ยงดูมาอยู่ใน สังคม หรือในอาชีพของชาวไร่ชาวนา จึงมีลักษณะของการทำไร่ทำนา ไม่ไม่เคยขาดนะ ก็มาทำนากัน ก็ทำในตอนหลังนี้มันทำนาค่อนข้างจะ จะ ผิด ผิดรูปผิดประเภทผิดเนื้อหาไป เนื้อหาของการทำนาคือ คือผลิตข้าวคือผลิตข้าว โอ้ขออภัยครับ คือการผลิตข้าว นะครับ คือเป็น สร้างอาหาร สำหรับบริโภค โดยก็แบบ เป็นแบบเป็นไปตามธรรมชาติหรือทำตามฤดูกาล มาตอนหลังนี้มัน เศรษฐกิจหรือว่าความพัฒนาของประเทศ หรือของโลกมันก็เปลี่ยนไปการ ทำนาก็เปลี่ยนจากเดิม ทำนาเป็น ทำเพื่อให้มุ่ง ผลผลิตในการแข่งขันให้ทันต่อความต้องการของ